สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Starfish Talk ตอนที่ 7 ในรายการตอนนี้ผมก็จะมาพูดถึงทุกอย่างที่ผมรู้เกี่ยวกับเกม Resident Evil Village ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะได้มาจากงาน showcase รอบที่ 2 gameplay demo ในหมู่บ้าน 30 นาที และ Exclusive Preview ที่สำนักข่าวเกมใหญ่ๆ อย่าง IGN และ Eurogamer ได้ไปเล่นมา 5 ชั่วโมงนะครับ เพราะงั้นบาง footage ที่ใช้ในวิดีโอนี้ อย่างฉากกับบอส ก็ไม่เคยได้รับการโชว์ในตัวอย่างไหนมาก่อนนะครับ ซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นการ spoil คือถ้าจะดูวิดีโอนี้ต่อก็ระวังเรื่องพวกนี้ด้วยแล้วกัน แล้วที่ผมต้องเตือนอีกเรื่องก็คือ หลายข้อมูลในวิดีโอนี้มาจากการคาดเดาของผมนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลอย่างเป็นทางการ ให้คิดซะว่าเป็นวิดีโอวิเคราะห์สนุกๆแล้วกัน ผมขอเริ่มจากเนื้อเรื่องก่อนเลยแล้วกัน จาก Exclusive Preview ที่สำนักข่าวเกมต่างๆ ได้ไปเล่นมาเนี่ย เริ่มโดยฉากรถคว่ำที่อีธานเพิ่งจะได้สติ สิ่งแรกที่สังเกตได้จากตรงนี้ก็คือศพของชายชุดดำที่แต่งตัวคล้ายๆกับลูกน้องของคริสในตัวอย่างแรก เพราะงั้นฉากนี้น่าจะเกิดขึ้นหลังจากคริสบุกบ้านของอีธานเพื่อลักพาตัวโรส และยิงมีอาที่คาดว่าตอนนี้น่าจะตายไปแล้ว คือถ้าอีธานอยู่ในรถกับชายคนนี้ มันก็มีความเป็นไปได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะโดนพาตัวมาที่หมู่บ้านในยุโรปนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าผมเดาจากชื่อของเลดี้ดิมิเทรสกูเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นโรมาเนียนะครับ ซึ่งพออะไรรถถึงคว่ำก็ต้องเดากันต่อไป ก่อนจะเข้าสู่ gameplay จริง โทรศัพท์ของศพก็ดังขึ้น ผมก็ไม่เห็นนะครับว่าใครเป็นคนโทรมา แต่ก็น่าจะเป็นเบาะแสให้อีธานเดินฝ่าทุ่งหิมะ ไปจนพบกับหมู่บ้านและปราสาทดิมิเทรสกู เป้าหมายตอนนี้ของอีธานคือตามหาคริสและพาลูกสาวกลับมา แต่พออีธานไปถึงหมู่บ้านเนี่ยก็พบว่าชาวบ้านทุกคนหายตัวไป เนื่องจากถูกจู่โจมโดยกลุ่มไลแคน ซึ่งก็น่าจะเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อน อ้างอิงจากเนื้อหาใน demo คือไลแคนเนี่ยมักจะจู่โจมกันเป็นกลุ่มนะครับ แต่เกมนี้ก็จะมีระบบช่วยผู้เล่นอย่างถุงแป้งที่กระจายอยู่ตามฉาก เอาไว้ใช้ในการสร้างควันเพื่อหลบหนี ถังใส่ดินปืนสีแดงที่วางไว้ในตำแหน่งเหมาะๆ ไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์ในบ้านอย่างตู้ที่สามารถเลื่อนมาขวางประตูได้ คือแค่นี้หลายๆคนก็น่าจะรู้สึกแล้วนะครับว่า ในภาคนี้มีหลายๆอย่างได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมภาค 4 ซึ่งเดี๋ยวผมจะวนกลับมาพูดถึงเรื่องนี้ทีหลัง ตรงนี้มันก็มีข้อมูลใหม่คือไลแคนพวกนี้นะครับ เหมือนจะมีสติปัญญามากกว่าที่คิด เพราะมันสามารถใช้อาวุธอย่างขวานและธนู แถมยังสามารถขี่ม้าได้ด้วย ซึ่งก็น่าจะชัดเจนนะครับว่าไลแคนตัวใหญ่ถือค้อนอันเนี้ยน่าจะเป็นไฮเซนเบิร์กน้องชายของเลดี้ดิมิเทรสกูแน่ๆ เนื่องจากทั้งใน gameplay และในตัวอย่างใหม่เนี่ยไลแคนจะเชื่อฟังเขาหมด ไม่ว่าจะอยู่ในร่างคนหรือว่าร่าง monster แล้วก็น่าจะไปต่อกันที่ demo หมู่บ้าน ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะได้ลองเล่นกันไปแล้วนะครับ คือเนื่องจากมันจำกัดเวลาแค่ 30 นาทีเนี่ย ผมเลยยังไม่ได้สำรวจอะไรเท่าไหร่เลย แต่ก็ได้เห็นสัญลักษณ์ต่างๆ ตามฉาก เช่นป้ายบอกทางไปปราสาทดิมิเทรสกู ที่ผมต้องขอพูดนอกเรื่องนิดนึงนะครับ คือผมสงสัยเหมือนกันว่าชื่อเจ๊แกเนี่ยออกเสียงยังไงกันแน่ เพราะในงาน showcase พิธีกรออกเสียงว่าดิมิทริส
Something tells me it won't involve casual tea time with Lady Dimitrescu.
ซึ่งตัวเธอเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าแคปคอมยืนยันแล้วว่าออกเสียงแบบนี้ แต่ประเด็นคือมันมีชาวโรมาเนียหลายคนเนี่ยออกมาบอกเลยนะครับว่ามันออกเสียงว่าดิมิเทรสกู แถมมันยังเป็นชื่อทั่วไปของชาวโรมาเนียนด้วย คือแม่งก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกซับซ้อนเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าซับไทยแม่งอ่านว่าดิมิเทรสกู เพราะงั้นในวิดีโอนี้ผมจะเชื่อชาวโรมาเนียนกับซับไทยนะครับ คือปราสาทของเลดี้ดิมิเทรสกูเนี่ยคือสถานที่ต่อไปที่ผู้เล่นต้องออกไปตามหาลูกสาว โดยการจะเปิดประตูปราสาทได้ต้องใช้ตรา2อัน อันแรกหาได้จากในโบสถ์ ส่วนอีกอันนึงหาได้ในบ้านของลุยซา ระหว่างทางอีธานก็ได้พบกับเอเลนากับพ่อของเธอ ซึ่งในซีนต่อมาก็เป็นการยืนยันนะครับว่าเชื้อไวรัสอันเนี้ยสามารถแพร่ผ่านแผลได้แบบเดียวกับทีไวรัสคลาสสิกเลย อีกอย่างที่เราได้รู้คือไวรัสไลแคนน่ะจะทำให้ host สามารถรักษาบาดแผลได้รวดเร็วมาก เพราะขนาดโดนยิงด้วย shotgun และโดนเผาต่อ พ่อของเอเลนาก็ยังสามารถโผล่ไปเจอเราบนชั้น 3 ได้ ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับว่าอาจจะยังไม่ตายด้วย แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมเพิ่งสังเกตเห็นทีหลังนะครับ คือไลแคนตัวเนี้ยดูจะแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ ถ้าให้ผมเดาว่าคือใครเนี่ยแจ็คพอตก็น่าจะไปตกที่พ่อของเอเลนานั่นแหละ ระหว่างทางกลับเราก็จะได้เห็นมาเตอร์มิรันดาฆ่าชาวบ้านคนหนึ่งแล้วก็เดินจากไป ซึ่งพอเดินต่อมาอีกนิดนึงเราก็จะได้พบกับคุณยายตอนเริ่ม demo มันเลยทำให้ผมคิดเล่นๆนะครับว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่ทั้งสองคนนี้คือคนเดียวกัน เพราะคุณยายเนี่ยก็เหมือนจะคอยแนะนำอีธาน แถมยังดูมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนี่ยมากผิดปกติด้วย แล้วถ้าใครยังจำได้นะครับในภาค 7 จะว่าไปนี่ถือเป็นการ spoil นะครับ หนูน้อยอีวี่กับคุณย่าเนี่ยก็คือคนเดียวกันด้วย ก็เก็บไว้คิดเล่นๆแล้วกัน และเมื่อนำตราทั้งสองอันไปใส่ในประตู ก็จะเปิดทางสู่ปราสาทดิมิเทรสกูเป็นอันจบ demo หมู่บ้าน ซึ่งถ้าดูจาก gameplay preview อีธานก็น่าจะเดินมาสับสวิตช์ประตูนี้ แล้วก็น่าจะต่อด้วยซีนที่ไฮเซนเบิร์กเดินมาหาอีธาน พร้อมกับใช้พลังที่คล้ายๆกับ telekinesis ที่เราจะต้องต่อสู้ หรือไม่ก็น่าจะเข้า cutscene ที่อีธานโดนจับไปหลังจากนี้ไม่นานนะครับ เรามาพูดถึงซีนที่อีธานโดนจับกันเลยดีกว่า เราจะเห็นได้ว่าอีธานโดนล่ามโซ่ และล้อมไปด้วยเหล่าไลแคนหลายสิบตัว คือตรงนี้ถ้าดูช้าๆเนี่ยจะเห็นได้ว่านอกจากไฮเซนเบิร์ก เลดี้ดิมิเทรสกูและมาเตอร์มิรันดาแล้ว ก็ยังมีตัวละครใหม่ที่เป็นเจ้าบ้านอีก2คนด้วย ซึ่งผมจะพูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละคนเนี่ยทีหลังนะครับ ไฮเซนเบิร์กก็ตัดโซ่เพื่อให้โอกาสอีธานหนีเหมือนกับเป็นการเล่นเกมสนุกๆซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เลดี้ดิมิเทรสกูเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะอีธานดันหนีไปได้จริงๆแล้วก็วนอยู่ในปราสาทเพื่อตามหาเบาะแสของโรส ซึ่งอีธานเนี่ยก็น่าจะได้พบกับตัวละครเดอะดูคเป็นครั้งแรกที่ตรงนี้ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาใน demo ปราสาท demo นี้ก็เล่นได้แค่30นาทีเช่นกันทำให้ผมไม่ค่อยมีเวลาสำรวจเท่าไหร่ gameplay จะเริ่มจากอีธานได้สติในห้องหนึ่งในปราสาท ระบบแรกที่โชว์คือไอเทมสมบัติต่างๆที่สามารถเอาไปขายแลกเงินลักษณะเดียวกันกับในเกมภาค 4 ไอเทมทั่วไปบางอย่างเช่นพวกดินปืนกับสมุนไพรเนี่ยจะซ่อนอยู่ในแจกันและตู้กระจก โดยห้องแรกที่หลายๆคนเข้าไปสำรวจก็น่าจะเป็นห้องของเดอะดูคนะครับ ซึ่งอีธานก็แปลกใจว่าเขามาดักหน้าเราได้ไง คือแม่งเป็น reference ถึงตัวละครพ่อค้าในเกมภาค 4 อย่างแน่นอน แต่ในภาคนี้เหมือนจะมีการอธิบายที่สมเหตุสมผลมากขึ้นก็ได้ มันเลยทำให้ผมสงสัยขึ้นมานะครับว่าตัวละครเดอะดูคเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ทำไมถึงรู้ช่องทางเข้ามา และยังมีห้องให้นั่งชิวๆในปราสาทดิมิเทรสกูอีก แล้วก็ผมไม่ได้พยายามยิงเดอะดูคนะครับแต่ดูเหมือนจะไม่สามารถยิงได้เลยล่ะ ลักษณะเดียวกันกับเวลาเล็งปืนใส่คุณย่าในเกมภาค 7 เลย ส่วนของอื่นๆที่น่าสนใจก็คือรูปสลักไร้หัว4อันนี้ ซึ่งก็เหมือนจะมีปีกแบบนางฟ้าด้วย คืออันนี้จะเป็นการ reference ถึงหัวหน้าบ้านทั้ง4บ้าน หรือไม่ก็เป็น Lady Dimitrescu กับลูกสาวทั้ง3คนของเธอ อารมณ์เหมือนกับแต่ละคนจะมีไอเทมพวกนี้คนละชิ้นหรือเปล่า ก็เก็บเอาไว้คิดเล่นๆเช่นกันนะครับ ในห้องนี้เราก็จะได้เห็นรูปวาดของลูกสาวทั้ง3คน อย่างเบลล่า คาสซันดรา และเดนิเอล่า คือแม่งเห็นเรารู้สึกเหมือนกับเวลาสั่งของออนไลน์จากอาลีบาบา กับเวลาของแม่งมาถึงเราเลยอะ แต่ก็ยังฮอตนะ ซึ่งระหว่างที่เรากำลังเปิดประตูลับ เราก็โดนฝูงแมลงลุมเข้า คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคนนี้คือลูกสาวคนไหน เพราะผมเล่นแบบ hardcore ครับ คือแบบโกยอย่างเดียวกูไม่หันมาดูอะ แต่ถ้าเป็นผมทองเนี่ยก็น่าจะเป็นเบลล่านะครับ คือไอ้แมลงพวกเนี้ยมันเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ว่าพวกลูกสาวเนี่ยยังตามล่าเราอยู่ ระหว่างที่อีธานวิ่งหนีก็พลัดตกลงไปในโซนคุกใต้ดินและห้องเก็บไวน์ ซึ่งเราก็จะได้ข้อมูลใหม่เป็นโน้ตของสาวใช้ในปราสาท แต่ปีที่เขียนขึ้นเนี่ยมันคือปี 1958 เลยนะครับ แปลว่าเลดี้ดิมิเทรสกูกับลูกสาวของเธออยู่ในสภาพเนี้ยมามากกว่า 70 ปีแล้วหรือไง แต่ไม่มีการพูดถึงเวลาเปิดหน้าต่างเนี่ยทุกคนจะร้องทรมานเหมือนกับไม่อยากโดนแสงด้วย คืออันนี้ก็มองได้หลายอย่างนะครับ คือเป็น reference ของแวมไพร์เนี่ยแน่ๆเลย หรือไม่ก็ไวรัสเนี่ยทำให้ไม่แก่ ก็มีสัมผัสไวต่อแสงแดด ซึ่งก็น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า แล้วก็จะว่าไปภาษาไทยตรงนี้แก้ไขหน่อยนะครับ พอเดินต่อมาอีกหน่อย เราก็จะได้เห็น Lady Dimitrescu หยิบขวดไวน์แล้วก็เดินออกไป ซึ่งนี่ก็จะเป็นซีนเดียวใน demo นี้นะครับ ที่เราจะได้เห็นเธอ ต่อด้วยโซนคุกใต้ดินที่น่าจะเป็นสถานที่ทดลองไวรัส กับเหยื่อเช่นคนในหมู่บ้าน หรือไม่ก็สาวใช้ที่ไม่พอใจ ต่อมาเราก็จะได้พบกับศัตรูทั่วไปชนิดหนึ่ง ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับซอมบี้สวมฮู้สีแดง ซึ่งผมลองยิงดูในโหมด Easy นะครับ เหมือนกับมันจะถึกพอสมควรเลยล่ะ เวลาตายเนี่ยบางตัวก็จะ drop item แต่ส่วนใหญ่จะ drop เป็นเงินมากกว่า คือถ้าลองยิงแต่ละส่วนเนี่ยก็จะได้ผลต่างกันด้วย เช่นถ้าเวลายิงแขนอาวุธจะตก demo นี้ก็จะจบลงตอนที่เราโดนเบลล่าจับได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าสั้นมากๆ ผมก็จะขอย้อนกลับมาพูดถึงรายละเอียดที่พบตามฉากซะหน่อย คือในโบสถ์ที่เราเก็บตาอันแรกเนี่ยก็มีรูปที่น่าสนใจแปะไว้นะครับ ที่เรารู้จักแน่ๆตอนนี้ก็มี 2 คนคือ Lady Dimitrescu และ Heisenberg ส่วนผู้หญิงใส่หน้ากากตรงกลางเนี่ยก็เดาได้ไม่ยากครับ มาเตอร์มิรันดานั่นเอง ส่วนอีก 2 คนที่เหลือคือมาโรและเบนิเวนโต ซึ่งแต่ละคนก็จะเป็นหัวหน้าแต่ละบ้าน หรืออาจจะเรียกว่าแต่ละฝ่ายก็ได้ ซึ่งก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ทั้ง 4 อันที่โชว์ในตัวอย่างแรก คือถ้าดูประกอบกับแผนที่ในหมู่บ้านที่ปล่อยออกมาเนี่ย แต่ละคนก็จะคุมแต่ละโซน เรามาเริ่มจากตัวละครยอดนิยมอย่าง Lady Dimitrescu ก่อนเลย ชื่อเต็มๆของเธอคือ Alcina Dimitrescu อันนี้ผมอ่านตามสำเนียงโรมาเนียนะครับ สัญลักษณ์บ้านเหมือนจะเป็นโล่กับดาบ เป้าหมายของปราสาทแห่งนี้นอกจากเป็นคุกใต้ดินกับห้องเก็บไวน์แล้วเนี่ย ผมก็ยังไม่เห็นรายละเอียดเพิ่มเติมเท่าไหร่นะครับ แต่ก็น่าจะมีจุดประสงค์มากกว่านี้ แล้วถ้าดูจากในแผนที่เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีค้างคาวตัวใหญ่อยู่ด้วย ซึ่งก็น่าจะเป็นศัตรูที่อยู่ตรงยอดปราสาทนั่นเอง คือตัว Lady Dimitrescu กับลูกสาวทั้ง 3 คนของเธอเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แทนฝ่ายแวมไพร์ แถมยังมีฉากที่เธอลองชิมเลือดของอีธานด้วย ความสามารถของเธอที่เผยออกมาตอนนี้คือมีแรงเหนือมนุษย์ สามารถควบคุมเล็บยาวได้อย่างอิสระ ส่วนลูกสาวทั้ง 3 คนของเธออย่างเบลล่า คาสซันดรา และเดเนล่า เหมือนจะสามารถย้ายสถานที่ด้วยแมลง และใช้เคียวเป็นอาวุธ คนต่อไปคือ Karl Heisenberg คือเขาเป็นตัวละครที่ต่อให้เอาไปใส่ในเกม Bloodborne ก็ไม่รู้สึกแปลกเลย ไฮเซนเบิร์กใช้อาวุธเป็นค้อนขนาดใหญ่ทั้งในร่างคนและในร่าง monster มี telekinesis และสามารถสั่งการ Lycan จำนวนมากได้ สัญลักษณ์บ้านของเขาคือม้าและเกือกม้า ซึ่งในแผนที่เรียกสถานที่นี้ว่า Heisenberg Factory ซึ่งก็น่าจะเป็นโรงงานที่เราได้เห็นแบบสั้นๆในตัวอย่างล่าสุดนั่นเอง ก่อนอื่นเลยคือโรงงานแม่งโคตรใหญ่อะครับ แล้วไอ้ที่อยู่บนสายพานมันคืออะไร ชาวบ้านเหรอ แต่ก็เหมือนจะมีจำนวนมากเกินไป โรงงานโคลนนิ่ง Lycan ใครที่มีทฤษฎีอะไรน่าสนใจเนี่ยก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ คือผมก็คงไม่ต้องพูดแล้วมั้งว่าฝ่ายไฮเซนเบิร์กเนี่ยเป็นตัวแทนของ Lycan หรือมนุษย์หมาป่านั่นเอง ไปต่อกันที่ 2 ตัวละครใหม่ดีกว่า เริ่มจากซาวาทอร์หรือซาวาทอเร่มาโร คือนอกจากในรูปแล้วเนี่ย เราจะได้เห็นหน้าหัวหน้าแต่ละบ้านแบบชัดๆ จาก preview วันนี้นะครับ คือมาโรเนี่ยเหมือนจะเป็นมนุษย์ปลาหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ มีกระดูกคนมัดติดอยู่บน hood เหมือนมงกุฎ และใส่เสื้อโค้ทที่มีเพรียงเกาะ เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาน่าจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในน้ำ โดยทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ออกมาบอกว่ามาโรเนี่ยอิงการออกแบบมาจาก merman หรือมนุษย์เงือกนั่นเอง ซึ่งสัญลักษณ์บ้านของเขาก็คือนางเงือก เลยไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับ ที่เขาจะคุมอ่างเก็บน้ำที่มีกังหันลมและเขื่อนอยู่ใกล้ๆด้วย จะว่าไปผมก็เคยพูดถึงในวิดีโอวิเคราะห์อันที่แล้วนะครับ ว่าในปราสาทเลดี้ดิมิเทรสกูเนี่ยมีไฟฟ้าใช้ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเทียนไขอยู่ คือไอ้กังหันลมกับเขื่อนของบ้านมาโรเนี่ยอาจจะเป็นแหล่งผลิตพลังงานของหมู่บ้านทั้งหมดก็ได้ แล้วถ้าดูจากในแผนที่นะครับ จะเห็นได้ว่าในอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันมีตัวอะไรสักอย่าง ที่เหมือนเป็นปลาขนาดใหญ่มีหลายตา ซึ่งมันก็น่าจะเป็นปลาตัวนี้จากในตัวอย่างนั่นเอง ตรงนี้ชัดเจนมากนะครับว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากภาค 4 เยอะมาก คือเตรียมตัวเล่นบทชาวประมงกันได้เลยครับ มันมี boat fight แน่นอน และอีกตัวละครใหม่คือดอนน่าเบนิเวนโต ที่ผมคิดว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจและลึกลับที่สุดละ คือเหมือนเธอจะใส่ชุดไว้ทุกข์ปิดหน้า แต่ที่หลอนกว่าคือตุ๊กตาตัวนี้ที่ใช้ชื่อว่าแอนจี แต่เธอคุมตุ๊กตายังไงเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน คือดูจากการเคลื่อนไหวแล้วมันก็เหมือนกับหุ่นเชิดทั่วไปเลย แต่ถ้าไฮเซนเบิร์กมี telekinesis เนี่ย ดอนน่าจะมีอะไรคล้ายๆกันก็คงไม่แปลกครับ สัญลักษณ์บ้านเบเนเวนโตเป็นรูปดวงจันทร์กับพระอาทิตย์ ซึ่งก็น่าจะสื่อความหมายถึงผู้เชิดกับหุ่นเชิดนั่นเอง โดยถ้าดูจากในแผนที่ก็เหมือนจะเป็นบ้านธรรมดา ซึ่งผมขอเดาว่าน่าจะเป็นฉากที่เน้นกับดัก คล้ายๆกับบ้านลูคัสในภาค 7 แต่มาดูข้างหลังบ้านหน่อยนะครับ คือเหมือนจะเป็นตุ๊กตาถือเคียวอะไรสักอย่าง จะว่าไปแต่ละโซนก็เหมือนจะมีสัญลักษณ์ monster แบบนี้หมดนะครับ แล้วถ้ากลับไปดูของไฮเซนเบิร์กเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นม้า คือถ้าแม่งเป็นม้ายักษ์ให้สู้เป็นบอสเนี่ยผมก็ไม่มีปัญหานะ อีกสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับบ้านเบนิเวนโตคือ มีสะพานแขวนเชื่อมมาจากหลังปราสาทดิมิเทรสกูด้วย อาจจะเป็นไปได้ว่าพอจบปราสาทแล้วเนี่ยอาจต้องมาที่บ้านนี้ต่อเลย เพราะในแผนที่เนี่ยก็ไม่ได้โชว์ทางเข้าทางอื่นด้วย และตัวละครสุดท้ายก็คือมาเตอร์มิรันดานั่นเอง คือเธอเป็นหัวหน้าอย่างเห็นได้ชัด ถ้าดูจากลักษณะที่ชาวบ้านเคารพบูชาเธอ ผมว่าไม่ต่างจากลัทธิอะไรสักอย่างเลยอะแค่ฟังบทสวดผมก็รู้สึกขนลุกแล้ว เหมือนเธอจะคอยกันไม่ให้สัตว์ประหลาดต่างๆเนี่ยทำร้ายคนในหมู่บ้าน แต่เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ซึ่งผมก็เดาว่าน่าจะเป็นวันที่ลูกสาวของอีธานมาถึงหมู่บ้านนะครับ ตัวเธอไม่มีสัญลักษณ์ตระกูล แต่ถ้าเธอสำคัญที่สุดก็น่าจะอยู่ตรงกลาง ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ขององค์กรอัมเบร่า คือให้คิดซะว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างแน่นอน แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าเธออยู่มานานกว่าออสเวล อีสเปนเซอร์ซะอีก ลักษณะเด่นของเธอคือชุดสีดำที่เหมือนจะทำจากขนนกหรือขนอีกา บวกกับเครื่องประดับและหน้ากากสีทอง โดยอีกสิ่งที่โชว์ใน Preview คือเธอมี 6 ปีกด้วย คือถ้าดูใกล้ๆเนี่ยอาจจะเรียกว่ามี 8 ปีกก็น่าจะได้นะครับ ปรากฏว่าไอ้ชุดที่ผมนึกว่าเป็นขนนกเนี่ย จริงๆแล้วมันคือปีกของเธอที่หุ้มร่างกายเธอไว้ต่างหาก คือถ้าถามว่า Mother Miranda เนี่ย reference ถึงอะไร ผมเดาว่าน่าจะเป็นเซราฟิมนะครับ ตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกคุ้นๆนะครับ เพราะว่าไอ้ปีกเนี่ยมันเหมือนกับในสัญลักษณ์อันนี้เลย อย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าไอ้สัญลักษณ์เนี้ยมันสำคัญกับเนื้อเรื่องมากๆ ขณะที่ Developer เนี่ยยังถกเถียงกันเองเลยว่าควรใส่เข้าไปในตัวอย่างไหม คือผมก็ชอบทฤษฎีของ Eurogamer นะครับ ที่เขาบอกว่ามันเป็นการแทนพิธีกรรมการเกิดใหม่ ที่ Mother Miranda จะย้ายร่างไปอยู่ในร่างใหม่ โดยยังคงพลังของเธอไว้ ซึ่งร่างใหม่ที่ว่าก็คือโรส ลูกสาวของอีธาน ที่เกิดจากพ่อแม่ที่เคยได้รับเชื้อไวรัสมาก่อนนั่นเอง หรือมีอาเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ เพราะว่าเธอรู้เรื่องนิทานที่โชว์ในตัวอย่างด้วย ซึ่งก็เช่นเคยครับ ใครมีทฤษฎีอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย อีกสิ่งหนึ่งที่ผมยังนึกไม่ออกเกี่ยวกับเนื้อเรื่องคือ ความเกี่ยวข้องของคริสกับเรื่องราวทั้งหมด ทำไมคริสถึงยิงเมียและลักพาตัวโรสไปที่หมู่บ้าน เพราะอะไรคริสถึงคาดหวังกับอีธานที่มาได้ไกลขนาดนี้ ตอนนี้คริสกำลังทำงานร่วมกับองค์กรไหน ฮาววูฟเหรอ สัญลักษณ์มันเป็นรูปหมาป่า คือมันมีความเกี่ยวข้องกับรูปนี้หรือเปล่า พวกนี้คือคำถามที่ผมอยากรู้มากๆ จากเนื้อเรื่องภาคนี้นะครับ จะว่าไปในเฟรมสุดท้ายของตัวอย่างเนี่ย มันก็มีคำว่า Age ทิ้งไว้ด้วยนี่สิ มีใครมีไอเดียไหมครับว่ามันมีความหมายแฝงว่าอะไร เอาละครับ ย้ายไปที่เรื่อง gameplay กันบ้างดีกว่า เท่าที่ดูคร่าวๆเนี่ย ระบบพื้นฐานก็ยังมาจากภาค 7 เลย แต่ก็ได้รับการอัปเกรดในบางด้านด้วย อย่างเช่นระบบการ์ดตอนนี้จะสามารถกดผลักศัตรูออกไปได้ด้วย ไปจนถึงตอนนี้อีธานสามารถปีนข้ามสิ่งกีดขวางเตี้ยๆอย่างรั้วไม้ได้แล้ว ซึ่งหลายๆระบบเนี่ยก็เหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมภาค 4 ด้วย อย่างเช่นระบบ Inventory ที่จะถูกแบ่งออกเป็น grid ละเอียดขึ้น ไอเทมแต่ละชนิดก็จะกินพื้นที่ไม่เท่ากัน ซึ่งผู้เล่นก็ต้องจัดวางของให้เหมาะสม เพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในด้านของการอัปเกรดเนี่ย ในภาคนี้ก็จะเอาตัวละครพ่อค้ากลับมาด้วย ซึ่งถ้าสำรวจตามฉากหรือกำจัดศัตรูได้เนี่ย ก็จะมีเงินให้เก็บ โดยสามารถเอามาเลือกซื้ออาวุธใหม่ หรืออัปเกรดอาวุธที่มีอยู่กับกระเป๋าก็ได้ แล้วในภาคนี้ก็จะย้อนกลับมาใช้พิมพ์ดีดเพื่อเซฟอีกครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าคลาสสิกมากๆ เรื่องต่อไปที่ได้รับการกลับมาคือโหมดเสริมยอดนิยมอย่าง The Mercenary คือมันเป็นโหมดทดสอบความสามารถเอาตัวรอดจากฉากต่างๆ โดยมีเวลาที่จำกัด ใครที่ชอบวิ่งยิงเร็วๆเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นโหมดนี้เลยครับ คือในภาค 8 เนี่ยก็จะมีการเพิ่มร้านค้าให้อีธานอัปเกรดอาวุธได้ด้วย คือนอกจากอัปเกรดปืนแล้วเนี่ย ผู้เล่นก็สามารถอัปเกรดความสามารถของอีธานให้เหมาะสมกับสไตล์การเล่นได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น วิ่งเร็วขึ้น ยิงแรงขึ้น หรือว่าการ์ดได้มากขึ้น สกิลพวกนี้จะสามารถเลือกได้จากการเก็บตามฉาก สิ่งที่เขายังไม่ประกาศออกมาตอนนี้คือในโหมดนี้นะครับจะมีตัวละครอื่นนอกจากอีธานให้เล่นไหม เพราะในภาคก่อนๆเนี่ยในโหมด Mercenary จะมีตัวละครอย่างน้อยๆ 2-3 ตัวให้เลือกเล่น ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีไอเทมที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับสไตล์ผู้เล่นแต่ละคน ก็ต้องรอดูต่อไปครับตอนเกมออก โดยเกม Resident Evil Village จะวางจำหน่ายวันที่ 7 พฤษภาคมสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S Google Stadia และ PC บน Steam ครับ แล้วยังเหลืออะไรอีก อ๋อใช่ Resident Evil Infinite Darkness นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันซีรีส์ที่จะฉายบน Netflix เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เนื้อเรื่องของซีรีส์นี้จะเกิดขึ้นในปี 2006 2 ปีหลังจากเนื้อเรื่องเกมภาค 4 โดยพล็อตคร่าวๆที่ปล่อยออกมามีดังนี้ครับ ในปี 2006 ได้พบร่องรอยการลักลอบเข้าถึงไฟล์ของประธานาธิบดีสหรัฐใน network ของทำเนียบขาว เจ้าหน้าที่รัฐลีออน เอส เคนเนดีได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบเรื่องนี้ร่วมกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่องค์กรเทราเซฟ แคลร์ เรดฟิลด์ได้ค้นพบรูปวาดปริศนาที่เธอได้มาจากเด็กในประเทศที่เคยไปช่วยเหลือผู้อพยพ รูปวาดนี้ก็ยังกวนใจเธอมาก เพราะมันเป็นรูปวาดที่คล้ายๆกับเหตุการณ์ในแรคคูนซิตี้ แคลร์จึงเริ่มตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ในวันต่อมาแคลร์เดินทางไปที่ทำเนียบขาวเพื่อขออนุญาตการสร้างสถานสงเคราะห์ทำให้เธอได้พบกับลีออนอีกครั้ง และถือโอกาสนี้เอารูปวาดให้เขาดู ลีออนเหมือนจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง แต่ก็บอกปัดไปว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันก่อนจะแยกตัวไป แต่อยู่ๆไฟก็ดับ ลีออนและหน่วยสวาทเลยต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่โผล่มาอย่างลึกลับในทำเนียบขาว ซึ่งประธานาธิบดีในเนื้อเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครครับ พ่อของแอชลีย์นั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดแจ้งเตือนไว้ใน Netflix ล่วงหน้าได้เลยครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันรู้สึกแปลกๆนิดหน่อย เพราะว่าซีรีส์นี้เกิดหลังจากเกมภาค 4 แค่ 2 ปี ซึ่งโครงหน้าของลีออนเนี่ยก็เป็นแบบเดียวกันในเกมเลย แต่ใช้คนพากย์เสียงของภาค 2 รีเมค สมองผมมันเลยเตือนว่ามันรู้สึกขัดๆกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสักพักก็คงชิน และเรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือ Resident Evil 4 VR พูดตามตรงนะครับ ผมไม่รู้จะบอกอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ดี คือผมเล่นภาคนี้มาหลายรอบมากๆ บนหลายเครื่องคอนโซลหลายเจเนอเรชันด้วย แต่คือเกมมันก็ยังได้รับการอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆ รอบนี้เหมือนจะเป็น Exclusive ให้กับ Oculus Quest 2 อันเดียวด้วย คือเอาจริงๆนะครับ ผมก็คิดว่ามันก็ดูเจ๋งดีแหละ แต่ถ้าต้องซื้อ VR เฉพาะรุ่นมาเพื่อเล่นเกมเนี้ย ผมว่ามันอาจจะหากลุ่มลูกค้าได้น้อยนี่สิ คือเกมนี้ก็ได้รับการ remaster และ port ลงเครื่องอื่นมาตั้งแต่ปี 2005 แล้วนะครับ แถมยังจะได้รับการรีเมคอีก คือตอนนี้ผมรอเวอร์ชัน Smart Microwave ไม่ก็ Smart Fridge อยู่นะครับ เล่นแม่งบนตู้เย็นบนไมโครเวฟเลยเอาให้ครบเลย โดยเกม Resident Evil 4 VR จะลง Oculus Quest 2 ภายในปีนี้ครับ และนั่นก็น่าจะเป็นข้อมูลทุกอย่างที่ผมรู้ในตอนนี้เกี่ยวกับเกม Resident Evil Village นะครับ คือถ้าท่านผู้ชมได้ทราบรายละเอียดใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้มาก่อนจากในวิดีโอนี้ ผมก็อยากจะให้ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ แต่ถ้ารู้ข้อมูลทุกอย่างที่ผมพูดไปแล้วก็ไม่ต้องเกรงใจครับ กดไลค์เช่นกัน ต้องเอาให้ได้สักทางอะ สำหรับรายการตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเหล่าผู้ชมทุกท่านที่ดูมาจนถึงท้ายวิดีโอ และที่ต้องขอบคุณเป็นพิเศษคือเหล่าสมาชิกช่องที่ช่วยทำให้วิดีโอแบบนี้เกิดขึ้นได้ ผม Lockon Starfish พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
I gotta go. Don't do anything stupid.
Hey, Leon. That outfit doesn't suit you.
The fuck you say to me, you little shit!
I'm gonna fucking beat the shit out of that pussy, and I swear to God.
Duke? Why are you here?
Damn, boy, he thick! Boy, that's a thick ass boy! Damn!
Let's do this.
Allahu Akbar!